สวัสดีครับ มาเจอกันอีกแล้วนะครับ วันนี้ก็จะเล่นเกม ARK Mobile นะครับ คลิปวิดีโอนี้ก็จะมาโปรโมทเซิร์ฟนะครับ เป็นเซิร์ฟ PVX กับ PVP นะครับ ก่อนอื่นสำหรับผู้เล่นใหม่ที่ยังไม่รู้นะครับ ให้กับปรับการตั้งค่านะครับ อันนี้ผมก็จะปรับประมาณนี้นะครับ ก็ดูตามคลิปเลยนะครับ อันที่สองก็อันแรกก็จะเป็นภาษานะครับ ให้ปรับเป็นภาษาตัวนี้นะครับ ดูตามคลิปเลยนะครับ อันที่สองก็จะปรับประมาณนี้นะครับ อันนี้ก็เป็นความไวของการเลื่อนในเกมนะครับ อยากเลื่อนในไวก็ปรับสุดเลยนะครับ อันที่สามก็จะเป็นกราฟิกนะครับสำหรับมือถือของใครไม่ไหวก็ให้ปรับ low นะครับ low แล้วก็เลื่อนความละเอียดลงไปแบบนี้นะครับ แต่โทรศัพท์ของผมมันก็จะอัดคลิปนะครับ ก็ปรับเป็น Epic เลยนะครับ ภาพจะออกมาจะได้สวยงามนะครับ เสียงก็ปรับให้ประมาณนี้นะครับก็กด Apply นะครับ ก่อนอื่นเราก็จะล็อกอินเข้าเกมนะครับให้กด Play ARK ตรงมุมนี้นะครับ กดเข้าไปนะครับ แล้วก็จะขึ้นมาสู่หน้านี้นะครับ หน้านี้อันบนนี้ก็จะเป็นเซิร์ฟหลักนะครับ ถ้าใครกดข้างบนนี้มันก็จะค้นหาเซิร์ฟไม่เจอนะครับ ให้เรากดข้างล่างตัวนี้นะครับ ดูแถบขาวๆวิ่งอยู่นะครับ กดเข้าไปนะครับ แล้วก็ให้เราพิมพ์ตรงมุมนะครับ ตรงดูจุดขาวๆวิ่งอยู่นะครับ กดเข้าตรงมุมนะครับ แล้วก็พิมพ์คำว่า t007 นะครับ นี่นะครับ แล้วก็โอเค มันก็จะขึ้นมา2เซิร์ฟนะครับ เซิร์ฟทั้งสองนี้ก็เล่นได้ทั้งสองนะครับ เซิร์ฟแรกก็จะเป็น PVX นะครับ จะเป็นหมวด PVP อยู่ตรงกลาง รอบๆนอกก็จะเป็น PVE เอ้ย PVP อยู่ตรงกลางนะครับ แล้วก็รอบนอกก็จะเป็น PVE นะครับ จะพูดผิดพูดถูกกันแล้วนะครับ แล้วก็ PVP นี่ก็จะเป็น PVP ทั้ง map นะครับ เป็นเอาชีวิตรอดนะครับ จะได้เลเวล100 แล้วก็ไปฟาร์มของเอาเองนะครับ คลิปนี้ก็จะมาโปรโมทเซิร์ฟ PVX ก่อนนะครับ จะปรับเปลี่ยนการแจกของใหม่นะครับ ให้กดเข้าไปนะครับ โอ้สัตว์แดงเลยนะครับ กดตรงมุมข้างล่างนะครับ แล้วก็ใส่รหัสผ่านนะครับ กดโอเคนะครับ กดเข้ามานะครับ แล้วก็ มันจะให้สร้างตัวละครใหม่นะครับ นี่นะครับก็เลือกเอานะครับชายหญิงนะครับ แล้วก็ตั้งชื่อนะครับ สำหรับคนที่ยังไม่ได้เปลี่ยนชื่อก็จะเป็นชื่อที่เขาสุ่มให้เรานะครับ ให้เรากดเปลี่ยนได้นะครับชื่อ ตัวนี้ผมก็จะใช้เป็น A15 นะครับ กด Apply นะครับ พวกนี้ก็ให้เราแต่งเป็นตัวละครแบบไหนก็ได้ตามใจชอบเลยนะครับ นี่ก็จะเป็นสีผม ชอบสีอะไรก็ใส่ไปนะครับ มีทรงผมนะครับ กดในรับแล้วเราก็ เลือกจุดเกิดนะครับ ว่าเราจะกด จุดเกิดตรงไหนนะครับจะสร้างบ้านอยู่ตรงไหนนะครับ เดี๋ยววันนี้ก็จะมาสร้างบ้านอยู่ ตรงนี้ก็ได้นะครับ เกิดมานะครับ เกิดมาแล้วก็จะได้เลเวล100เลยนะครับ เดี๋ยวเรามาดูกันนะว่าก่อนที่เราจะได้เลเวล100เราต้องทำอะไรบ้างนะครับ นี่ครับนี่ก็เกิดอยู่ แถวใกล้ๆเกาะคาโน่นะครับ เกิดมาแล้วนะครับ ก็จะมี skin raptor นะกดรับนะครับ เราก็เลือกทำเลหาที่สร้างบ้านมาเหมาะนะครับ เอาตรงนี้เลยก็ได้นะครับเรียบพื้นที่เรียบดีนะครับ ก็ให้ทุกคนฟาร์มของนะครับก่อนที่จะฟาร์มของไปสร้างบ้านนะครับก็ให้ มาอัพเลเวลตัวเองก่อนนะครับก่อนที่จะได้เลเวล100นะครับ ก็เลือกเอาตามใจตัวเองเลยนะครับ น้ำหนักสัก20ก่อนนะครับ น้ำหนักนะครับ 4 stat ตัวละครนี้ก็ตามใจเลยนะครับว่าจะเอา แบบไหนนะครับ ก็เลือกอัพตามใจชอบเลยนะครับ เสียงดีโลมานะครับ ไม่ใช่นะครับตัวเล็กนี้นะครับ ตอนที่เราอัพเลเวลนี่มันก็จะหิวนะครับ ให้เราเก็บเบอร์รี่กินก็ได้นะครับ ก็ให้เราฟาร์มนะครับ ฟาร์มเพื่อสร้างบ้านไม้รอนะครับ ก่อนที่จะได้รับของเริ่มต้นก็ให้ทุกคนทำฟาร์มของรอนะครับ ฟาร์มครับ ก็กินเบอร์รี่รอนะครับตอนนี้เลือดลดรัวๆเลยนะครับ เลือดลดกันหมดแล้วนะครับ เอาแล้วนะครับเมื่อเรา ฟาร์มเบอร์รี่นะครับกินไปนะครับ เมื่อเราอัพเลเวลถึง100แล้วนะครับ ก็ จะมี การเรียน engram นะครับขึ้นมานะครับ ถ้าสำหรับคนที่ อัพเลเวลขึ้นถึง100แล้วก็ engram ไม่มาให้ออกเกมแล้วเข้าใหม่นะครับ ตอนนี้เราก็กินเบอร์รี่ไปก่อนนะครับ เริ่มต้นครั้งแรกก็ยังไม่มีของนะครับ กินเบอร์รี่ก็ช่วยให้ เลือดเราขึ้นได้นะครับแต่ต้องกินเยอะๆหน่อยนะครับ นะครับก็เกือบเต็มแล้วนะครับ ให้เราฟาร์มของรอนะครับ สร้างบ้านไม้รอด้วยนะครับ ครับสิ่งของไว้ ฟาร์มนะครับ แล้วก็ฟาร์มไม้รอเลยนะครับ ฟาร์มไม้ฟาร์มหินจะสร้างบ้านเป็น ใบไม้หรือว่าบ้านหินบ้านไม้รอเลยก็ได้เลยนะครับ ตอนนี้ก็ฟาร์มไม้ก่อนนะครับ ตอนนี้ก็ไล่ฟาร์มไม้นะครับ ฟาร์มไม้รัวๆนะครับ จะสามเขานะครับ เซิร์ฟก็ได้ปรับคูณเยอะอยู่แล้วนะครับการฟาร์มไม้แป๊บเดียวก็ได้นะครับ ตอนนี้ก็สามารถได้ไม้ด้วยนะครับ นี่นะครับ ตรงนี้นะครับ ดูได้เยอะหรือยังนะครับ โอ้โห เราก็เลือกเรียนแอนแกมนะครับ สำหรับ เอาไว้สร้างบ้านนะครับ เลือกเรียนที่จำเป็นไว้ก่อนนะครับ อาจจะสร้างบ้านเป็น ใบไม้หรือว่าเป็นบ้านไม้เลยก็ได้นะครับ อันนี้ก็จะมาสร้าง หลังนี้ก่อนนะครับ เดี๋ยวรอครับ พื้นก่อนนะครับ ราคานะครับ ขนาดต้องเยอะนิดนึงนะครับ เมื่อได้จุดที่สร้างบ้านก็ให้สร้างบ้านไม้รอเลยนะครับ มีหลังคา หามุมที่สร้างบ้านดีๆก่อนนะครับ ก่อนที่ จะทักมาขอของสร้างบ้านไม้นะครับ จะสร้างหลังเล็กหลังใหญ่ก็แล้วแต่เลยนะครับ อันนี้ก็จะมาสร้าง 4x4 พอแล้วนะครับ 4 แผ่นนะครับ นี่ก็ต้องใส่ประตูนะครับ ลืม ครับโครงประตูนะครับ เดี๋ยวฟาร์มเอาไม้อีกนิดนึงนะครับ ได้แล้วนะครับ เดี๋ยวเราไปใส่โครงประตูกันนะครับ นี่ครับประตูนะครับ ก็ปิดราคานะครับ เอาละครับเมื่อเราสร้างบ้านเสร็จแบบนี้แล้วนะครับ ก็ให้ทักแชทมาหาแอดมินเลยนะครับ เพื่อให้แอดมินมาแจกของให้นะครับ เดี๋ยวเราไปเจอตัวของแอดมินนะว่าจะแจกของอะไรบ้างนะครับ เอาละนะครับหลังจากผู้เล่นใหม่ทักมาขอของนะครับ ผู้เล่นใหม่ก็จะได้ นกนะครับ มีนกอาเจนนะครับอาเจนดันเจียนนะครับ แล้วก็นกปากแหลมนะครับแล้วก็ทาเปนะครับ ให้เลือกเอาดังอย่างใดอย่างหนึ่งนะครับ สิ่งที่ผู้เล่นจะได้ก็คือ ในนกนะครับ ก็จะมี พวกชุดเกราะนะครับชุดเกราะนี่ก็เป็นเซต 6,000 กว่านะครับ ค่าพลัง 6,000 กว่าแล้วก็มีขวานมีเคียวมีหน้าไม้นะครับ แล้วก็บิ๊กแอสที่ขุดหินนะครับ พื้นเหล็กแล้วก็ตู้เซฟ1ตู้แล้วก็เตียงแล้วก็ เขาเรียกว่าโต๊ะซิตี้นะครับ แล้วก็ดาบ1เล่มนะครับ สำหรับผู้เข้าเล่นเริ่มต้นใหม่นะครับ เดี๋ยวเราก็จะวาร์ปไปหาตัว A15 นะครับ นี่ครับออนอยู่นะครับ เราจะวาร์ปไปนะครับเพื่อไปแจกของนะครับ มาแล้วนะครับ เมื่อผู้เล่น เข้ามานะครับ ก็แอดมินก็จะกด unclaim สัตว์ให้นะครับ ให้ผู้เล่นกด ตรงรูปหัวกะโหลกนะครับ ตรงนี้นะครับ ตัวรูป ตรงจุดขาวๆวิ่งอยู่นะครับกดรูปหัวกะโหลกนะครับ กดเอานกนะครับแล้วก็ เปิดในตัวนกนะครับก็จะมีของอยู่นะครับ ในตัวนกก็จะมีของประมาณนี้นะครับ ให้ผู้เล่นเอาของไปเอาตู้เซฟไปวางนะครับ วางในบ้านนะครับ หาประตูไม่เจอนะครับ ก็ให้เอาผู้เล่นเอาตู้เซฟไปวางในบ้านนะครับ วิธีปลดล็อกก็ ให้ผู้เล่นกด ตรงนี้นะครับ ตรงมุมนะครับ 3 จุดตรงนี้นะครับ มันก็จะขึ้นมาแบบนี้นะครับ ให้กดตรง unlock ตัวนี้นะครับ มันจะขึ้นเป็นรูปล็อกแบบนี้ แอดมินก็จะสามารถเปิด ตู้เซฟได้แล้วนะครับ เดี๋ยวแอดมินก็จะมาใส่ของให้นะครับ เมื่อผู้เล่นปลดล็อกแล้วนะครับแอดมินก็จะตามเข้าไปใส่ของให้นะครับ แอดมินก็จะเปิดตู้ได้แบบนี้นะครับ ก็รอ แอดมินแจกของให้ก่อนนะครับ อย่าเพิ่งกดอะไรนะครับ ช่วงเวลานี้ก็อยู่รอนะครับ ของผู้เล่นที่แจกก็จะให้เหล็กประมาณ 20,000 นะครับ มันก็ประมาณ 20,000 กว่านะครับ เหล็กกับซีเมนต์นะครับ ก็อยู่รอแป๊บหนึ่งนะครับ เหล็กซีเมนต์ก็จะให้ประมาณนี้นะครับ พวกนี้ก็อย่างละหมื่นนะครับ เป็นของเริ่มต้นเพื่อเขาเรียกว่า ให้มีชีวิตรอดนะครับ แบบให้เริ่มต้นเล่นกันนะครับ ไม่ได้แจกให้แบบเหลือเฟือนะครับ เกมเอาชีวิตรอดต้อง ฟาร์มหาของเอาเองนะครับ สำหรับน้องๆคนไหนที่ไม่อยากหาก็มีช่องทางโดเนทซื้อของอยู่นะครับ ซื้อช่วยสนับสนุนค่าเซิร์ฟได้นะครับ มีของทุกอย่างนะครับ ก็ของแอดมินก็สามารถเสกได้ มีแต่ของสร้างบ้านเท่านั้นนะครับ A15 หลุดไปแล้วนะครับ ก็รอกดของแป๊บหนึ่งนะครับ แอดมินก็จะแจกของให้เป็นต้นทุนนิดนึงนะครับ ไม่ได้แจก แบบฟุ่มเฟือยเยอะแยะนะครับ ก็จะให้ประมาณนี้นะครับ ของที่แจกเริ่มต้นนะครับ ก็มีเหล็กซีเมนต์ประมาณ 20,000 กว่าแบบนี้นะครับ นี่นะครับ ก็เป็นของเริ่มต้นที่แจกให้นะครับ แจกเสร็จก็ให้วางโต๊ะสวิตตี้เลยสร้างบ้านได้เลยนะครับ เอาละครับวันนี้ก็มาโปรโมทเซิร์ฟ PVX แค่นี้นะครับสำหรับผู้เล่นใหม่ที่เข้ามาเล่นก็ทำตามคลิปได้เลยนะครับ ให้สร้างบ้าน ฟาร์มสร้างบ้านแล้วก็ ทักหาแอดมินนะครับ แล้วก็แอดมินก็จะมาแจกของให้ประมาณนี้นะครับ สุดท้ายนี้ก็ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ แล้วก็อย่าลืมกดรูปกระดิ่งเวลาผมลงคลิปใหม่ๆก็ได้รับการแจ้งเตือนทันทีนะครับ วันนี้ก็สวัสดีครับ